เช้านี้ที่หมอชิ
ส่วนที่อุดรธานีคุณผู้ชมครับเรื่องของเหตุเพลิงไหม้ก็ต้องเตือนกันนะครับระวังกันหน่อยนะฮะตำรวจสภ.เมืองอุดรธานีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลนครอุดรธานีคุณผู้ชมครับนำรถดับเพลิง2คันเข้าควบคุมเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ซอยอดุลยเดช
โอ้ย
5 อยู่ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีนี่ครับคุณผู้ชมครับยังไหม้อย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชมซึ่งขณะนั้นมีคู่สามีภรรยาเจ้าของบ้านพร้อมกับชาวบ้านช่วยกันนำน้ำใส่ถังพลาสติกเนี่ยเข้าไปช่วยดับเพลิงนะครับแต่ไม่เป็นผลส่วนชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งก็ช่วยกันขนย้ายทรัพย์สินภายในบ้านที่เกิดเหตุออกมาให้ได้มากที่สุดก่อนที่เจ้าหน้าที่จะระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครับจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ สอบถามเจ้าของบ้านนะครับคุณปานจันทร์อายุ50ปีนะครับเขาบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยตัวเองไปนั่งเล่นอยู่หน้าบ้านก่อนได้กลิ่นเหม็นไหม้พลาสติกซึ่งจู่ๆก็พบกลุ่มควันลอยขึ้นมาจากข้างในบ้านและด้านหลังบ้านก็เลยรีบออกไปดูก็ไปพบว่าเพลิงไหม้บริเวณหลังบ้านก่อนลามไปติดยางรถยนต์ที่อยู่ใกล้เคียงและลามมาไหม้บ้านของตนเองก็เลยอยากจะเรียกร้องให้ดูหน่อยนะฮะว่าตกลงมันเกิดขึ้นจากอะไรยังไงกันแน่เรียกสามีมาช่วยกันดับเพลิงแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับฟังเสียงครับ
หนูก็ไม่ทราบค่ะ เพราะว่าปกติหลังบ้านจะไม่ได้เสียบปลั๊กเสียบไม่มีอะไรเลยค่ะ
ตรงรั้วตรงเนี้ย
เพราะอยู่ปกตินานๆแล้วก็ไม่เป็นอะไรค่ะ
อ่า
อยู่ดีๆก็วันนี้มาไฟไหม้แล้วก็มีควันออกมาก่อนหนูก็เลยว่านึกว่าใครเผาขยะหนูก็เลยเดินออกไปดูหรือว่ามีควันแล้วให้น้องอยู่ฟากทางห้วยนี่เขาก็บอกว่าไฟไหม้
มัน อ๋อตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
หนูนั่งอยู่หน้าบ้านค่ะนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วง
อ๋อ แล้วได้กลิ่นไหม้เหรอ
ค่ะได้กลิ่นไหม้ได้กลิ่นเหมือนกับควันไฟเหมือนกับมีเผาพลาสติกนะคะหนูเลยออกไปดูข้างๆบ้าน
เบื้องต้นนะครับตำรวจก็เข้าไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุและจะติดตามเจ้าของบ้านต้นเพลิงมาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับเพื่อหาสาเหตุเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้ก่อนจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ก็คือเจ้าของบ้าน หลังนี้พอมันเกิดมาแล้วมันลามแต่มันไหม้จากอะไรเนี่ยต้องไปตรวจสอบนะครับก็ต้องระวังกันหน่อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา
เช้านี้ที่หมอชิต